ไปโตได้ในธนาคารไหมคะใครว่าได้กด1ใครว่าไม่ได้กด0ถ้าคุณคิดจะออมเงินน่ะ คุณจะไปออมไว้เฉยๆในธนาคารไหม ยุคนี้มันต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วเพราะว่าการที่คุณจะออมเงินน่ะเงินของคุณมันจะต้องเติบโตเอาชนะเงินเฟ้อด้วยเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยปีนึงเนี่ย 6-7% แต่คุณเอาเงินไปนอนไว้เฉยๆอ่ะแล้วมันโตให้คุณแค่ 0.25% น่ะ เงินคุณน่ะมันตัวเล็กลงตัวเล็กลงทุกปีทุกปีทุกปีอ่ะถ้าคุณคิดจะออมเงินแล้วปล่อยให้เงินอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่โตอ่ะ มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่โอเคไหมเพราะว่าเงินคุณมันเหลือเท่าเดิมนั่นแหละนะ ผ่านไปทุกปีอ่ะ1ล้านก็1ล้านเท่าเดิมนะคุณฝากไป10ล้านมันก็10ล้านเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันอ่อนแอลงมันซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่คุณควรทำอ่ะคุณต้องไปหาที่ฝากเงินหรือว่าที่ออมเงินอ่ะที่ทำให้เงินคุณโตตามไปได้แต่แน่นอน high risk high return คุณก็ไปบริหารเอาบางคนบอกว่าฉันจะออมใน Bitcoin นะฉันจะออมในทองฉันจะออมในหุ้นฉันจะออมในฟินชอตอ่ะไม่รู้แล้วแต่นะคะคุณก็ต้องไปบริหารความเสี่ยงแต่สิ่งโจทย์ของคุณในยุคนี้ มันไม่เหมือนยุคโบราณแล้วโจทย์ของคุณก็คือถ้าคุณจะออมเงินอ่ะเงินคุณจะต้องเติบโตนะคะเงินคุณจะต้องเติบโต อ่ะกลับมาที่ฟินทอสนะคะ ฟินทอสเป็นธนาคารค่ะ ฟินทอสเป็นธนาคารรูปแบบหนึ่ง แต่เราเรียกเขาว่าเป็นธนาคารดิจิตัลนะคะ ธนาคารดิจิตัลไม่เหมือนกับธนาคารบนดินทั่วไป เพราะว่าธนาคารบนดินเนี่ยมันมีตัวกลาง มันจะมี มันจะมีระบบบริหารจัดการโดยคน นะคุณจะต้องมีคนมาเซ็นอนุมัติคุณจะต้องมีคนมาตรวจสอบบัญชีให้คุณคุณจะต้องมีคนมาคอยจดบันทึกบัญชีคอยมาแบบนู่นนี่นั่นนะคะให้คุณทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยธนาคารดิจิทัลจะไม่เหมือนตรงนั้นเพราะมันไม่มีมนุษย์สักคนเลย ธนาคารดิจิทัลทำงานอัตโนมัติ คุณฝากคุณถอนนะคะคุณจะโอนไปทางไหนนู่นนี่นั่นเนี่ย ทุกอย่างมันทำงานอัตโนมัติหมดนะไม่มีคนสักคนเดียวเลยแล้วมันทำงานอัตโนมัติได้ยังไง มันทำงานได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าสัญญาอัจฉริยะซึ่งมันอัจฉริยะสมชื่อนะคะภาษาอังกฤษเรียก Smart Contract Smart Contract ที่พูดมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ Smart Contract เป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ นะเป็นรหัสคอมพิวเตอร์ที่มันจะทำงานตามคำสั่งเมื่อเงื่อนไขครบเท่านั้น ถ้าเงื่อนไขไม่ครบมันจะไม่รันนะคะ ข้ามเรื่องนี้ไปก่อน คุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณเปิดหน้าจอมือถือคุณอะ คุณจิ้ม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 ไปทางไหนอะมันก็ไปตามปลายนิ้วที่คุณสั่งนะคุณอยากไปส่อง Facebook เพื่อนนะคุณกดชื่อเพื่อนมันก็ไปนะคุณอยากจะไป ส่องFacebook ที่เป็นช็อปขายของคุณจิ้มมันก็ไป ไอ้ที่อยู่เบื้องหลังปลายนิ้วคุณน่ะมันคือรหัสคอมพิวเตอร์ค่ะ มันคือสิ่งที่พวก dev หรือว่านักพัฒนาเขียนเอาไว้และให้มันทำตามใจอ่ะแค่คุณกดปลายนิ้วไปนะ Fintoch ก็เหมือนกันมันมีรหัสคอมพิวเตอร์อยู่มันมีโค้ดที่เขาเขียนไว้เมื่อคุณจิ้มจิ้มจิ้มไปอ่ะแล้วคุณทำมันตรงครบตามเงื่อนไขอ่ะ มันก็จะทำงานตามคำสั่งนั้นจนสิ้นสุดปลายทางของมัน ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่าง บน Fintoch จะถูกคุมด้วย Smart Contract ทั้งหมดซึ่งมันคือ รหัสคอมพิวเตอร์นั่นแหละแล้วก็ Smart Contract อันเนี้ย มันแก้ไม่ได้ นะหมายความว่าถ้ามันถูกเขียนไปแล้ว ไม่มีใครไปแก้อะไรมันได้ทั้งนั้นไม่มีใครจะไปแบบบิดเบือนมันไปดัดแปลงมันไปนู่นนี่นั่นมันนะทำไม่ได้มันเขียนมายังไงมันจะทำงานแบบนั้นเสมอไปตราบนิจนิรันดรนะคะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะพูดจริงๆ Smart Contract แก้ไม่ได้แล้วก็ สิ่งที่ยืนยันว่า Smart Contract ของ Fintoch แก้ไม่ได้ก็คือเราเอา CertiK มา audit นะซึ่ง CertiK เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Fintoch เป็นหน่วยงานบุคคลที่3ซึ่งเขาก็ audit มาหลายแพลตฟอร์มแล้วนะคะแล้วเขาก็ audit ด้วยคะแนนของเราซึ่งก็เกิน 89% ในเรื่องของความปลอดภัยของตัว Smart Contract ของ Fintoch นั่นเองเนาะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวนวัตกรรมของ Fintoch เนี่ยมันมีนวัตกรรมอยู่ตัวหนึ่งนะคะพอดีจำชื่อไม่ได้เนาะ นวัตกรรมตัวนี้มันได้รางวัลนะมันเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ แป๊บนึงนะ พยายามจะหานะอ๋อตัวนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจผู้ชายที่ถือโล่อันนี้นะแหม่มไม่ได้สนใจนะไฮบริดขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนคุณมาทีหลังทำไมคุณรู้อะไรก่อนเดี๋ยวก่อน คุณนี่แอบซุ่มนะคุณน่ะ คุณมาซุ่มอะไรแถวนี้ ขอบคุณนะแต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่เขียนช่วย ฉันขำนะทุกคนนะ นวัตกรรมอันนี้มันเป็นตัวที่เรียกว่าไฮบริดซึ่ง คือมันจะช่วยทำมันเป็นนวัตกรรม ที่ถูกต้องมีตัว I 2ตัวนะคะ มีตัว I 2ถูกต้องนะคะ มันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เงินของพวกเราอ่ะปลอดภัยแบบขั้นสูงอ่ะนะมันเป็นระบบนวัตกรรมที่ทำให้เงินอ่ะปลอดภัยขั้นสูงมันใช้การ proof แบบ zero knowledge ก็คือคนที่มาตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบระบบการเงินเนี่ยคือต้องไม่รู้จักกันมันเป็นระบบสุ่มคือมันเป็นนวัตกรรมการเงินขั้นสูงมากอ่ะแล้วนวัตกรรมเนี้ยมันชนะแล้วเขาก็เลยเอามาเขียนเป็นโปรเจกต์ lending แพลตฟอร์ม lending คือเกิดมาเป็นตัว Fintoch นั่นเองนะต้องบอกว่าเบื้องต้นก่อนที่มันจะกลายมาเป็น Fintoch เนี่ยเขาค้นพบนวัตกรรมตัวนี้แล้วเขาก็เลยเอานวัตกรรมตัวนี้มาเขียนเป็น DeFi เนี้ยชื่อว่า Fintoch นั่นเองซึ่งมันคือ แพลตฟอร์ม lending ก็คือแพลตฟอร์มกู้ยืมนะมันคือแพลตฟอร์มกู้ยืมนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นมาจากทำยังไงให้เงินของผู้คนปลอดภัยนั่นเองนะอ่ะมันมีสไลด์ไม่กี่อันหรอกนะคะ เดี๋ยวคุณเข้าใจ Fintoch ก็จบแล้วนะคะ ทีนี้กลับมาที่ตัวนี้กันต่อเลยนะ พอมันเป็นแพลตฟอร์ม lending คือธนาคารดิจิทัลเนี่ยบนบล็อกเชนเนี่ย เวลามันถูกใส่ smart contract ไปแล้วเนี่ย สั่งมันให้ทำอะไรมันก็ทำอันนั้นอันเดียวนะ คุณเขียนมันให้มันเป็นแพลตฟอร์มแบบ swap คุณก็จะ swap เหรียญได้อย่างเดียว คุณเขียนมันให้เป็นแพลตฟอร์ม lending มันก็จะ lending ได้อย่างเดียวนะคะเพราะว่า smart contract เนี่ยมันจะทำงานตรงไปตรงมานะสั่งมันว่ายังไงมันก็ทำงานแค่นั้นมันจะไม่เหมือนธนาคารบนดินที่มีทั้งสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อส่วนบุคคลและขายประกันชีวิตคุณด้วยโอเคไหมนะคะแพลตฟอร์มไม่ใช่แพลตฟอร์มธนาคารบนดินเนี่ยจะทำได้สารพัดนะแต่ธนาคาร DeFi บนโลกธนาคารดิจิทัลเนี่ยนะคะ มันจะทำอย่างเดียวและ Fintoch เป็น lending ค่ะเป็น DeFi ประเภท lending ดังนั้นเวลามันเป็น lending มันจะมีคนอยู่สองฝั่ง มันจะมีคนอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งผู้ฝากกับฝั่งผู้กู้โอเคไหม lending คือการกู้ยืมมันเป็นแพลตฟอร์มกู้ยืม แล้วมันจะเอาเงินจากไหนมาให้คนยืมล่ะคะมันก็ต้องมีฝั่งคนมาปล่อยกู้ก่อนนะฝั่งคนที่มาปล่อยกู้ก็คือฝั่งคนฝากนั่นเองคือพวกเราเนี่ยแหละค่ะ นะเราจะเอาเงินมาเข้ามาฝากใน Fintoch นะสิ่งที่เจ้าของแพลตฟอร์มทำคือเขาต้องหาคนมากู้นะเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้มีคนมากู้เยอะๆนะคะเขาก็ไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเดินสายไปโปรโมทไปทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จัก Fintoch นะคะส่วนฝั่งของเราเนี่ย หน้าที่ของเรานะฝั่งของพวกเราก่อนนะ ฝั่งของพวกเราเนี่ยเวลาคุณเอาเงินมาฝากเงื่อนไขคือฝากขั้นต่ำ100ดอลลาร์นะคะฝากเท่าไหร่ก็ได้ขั้นต่ำ100ดอลลาร์และรับรายได้วันละ 1% นะคะบางคนบอกโอ้โห 1% ต่อวันนะเยอะเวอร์เป็นไปไม่ได้ที่ไหนจะจ่ายได้ค่ะ ทุกคนนะคะคุณไม่รู้หรอกว่าแพลตฟอร์ม DeFi อ่ะไม่มีต้นทุนอะไรเลยค่ะเขาไม่มีต้นทุนอะไรเลยนอกจากเอาไปจ่ายค่า dev ค่านักพัฒนาโปรแกรมนู่นนี่นั่นนะคะนอกนั้นนะการขยายสาขาโต๊ะตู้เตียงติดแอร์ค่าจ้างบริพารบริวารใดๆไม่มีนะคะไม่มีเลยนะคะเขาไม่มีต้นทุนอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย 1% ที่เขามาจ่ายคุณน้อยมากซึ่งจริงอะ DeFi ที่แท้ true สมัยปี 2018-2019 ที่เกิดขึ้นแล้วแบบบูมบูมช่วงนั้นนะคุณรู้ไหมว่าคนเล่น DeFi เป็นนะเขาได้กำไรกันนะ 1,000% ต่อปีนะคะ เขาได้กำไรกันเป็นพันเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะบางคนแบบ น้อยๆหน่อยก็ 700-800% ต่อปีค่ะคุณได้วันละ 1% ปีละ300กว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะไม่ได้เกินเลยอะไรเลยนะคะจ่ายได้ค่ะ นะจ่ายได้เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงจ่ายได้เนาะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้คนที่ฝากเงินเท่ากับคนที่เอามาปล่อยกู้เพราะ เขาจะจับคู่คนที่มากู้แบบ P2P นะแบบอัตโนมัติแบบจับคู่แบบ Smart Contract คืออย่างที่บอกเนาะในแพลตฟอร์มมันไม่มีคนทุกอย่างจะ run ด้วย Smart Contract หมด การที่คุณกดฝากเข้าไปอ่ะ ถ้าคุณฝากได้แปลว่ามีคนมากู้แปลว่ามีคนมากู้เงินคุณสำเร็จแล้ว คนที่กดฝากไม่ได้แปลว่าณเวลานั้นยังไม่มีคนส่งสัญญาณขอกู้เงินนะคะมีเท่านี้เนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณกดฝากได้แสดงว่ามันมีการทำสัญญาแล้วนะมันมีการทำสัญญา P2P เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนที่มากู้ซึ่งคุณสองคนน่ะไม่รู้จักกันคนปล่อยกู้กับคนที่มากู้ไม่รู้จักกันไม่ต้องเชื่อใจกัน trustless ไม่จำเป็นต้องรู้จักกันไม่จำเป็นต้องเชื่อใจกันอะไรใดๆทั้งนั้นเชื่อใจแล้วไว้ใจ Smart Contract อย่างเดียวพอว่า Smart Contract จะทำงานตรงครบตามเงื่อนไขและไม่มีบิดพลิ้วดังนั้น Smart Contract ต้องเขียนทุกอย่างอย่างรัดกุมที่สุดเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะ ทีนี้ ฝั่งคนปล่อยกู้จบแล้วคือคุณก็เอาเงินมาฝากแล้วก็รับไปวันละ 1% แล้วคุณต้องไว้ใจ Smart Contract นะคะทีนี้ฝั่งคนที่มากู้นะฝั่งคนที่มาขอกู้เนี่ย การที่คุณจะมาขอกู้ได้เงื่อนไขที่1คือ you ต้องฝากเงินเข้ามาก่อน ถ้า you ไม่ฝากเงินเข้ามาใน Fintoch คุณไม่มีสิทธิ์กู้นะคะ สมมติว่าคุณฝากมา100เหรียญคุณกู้ได้500เหรียญคุณฝากมา 1,000 เหรียญคุณกู้ได้ 5,000 เหรียญนะคะมันจะมีเงื่อนไขตรงนี้อยู่ถ้าคุณไม่ฝากเงินคุณกู้ไม่ได้นะคะทีนี้ สัญญากู้มี7วันนะคะสัญญากู้มี7วันใน7วันนี้คุณกู้เงินไป สิ่งที่คุณเอาไปคุณเอาไปเทรดคริปโตได้อย่างเดียวเท่านั้นในแพลตฟอร์มที่มันเป็น DeFi Swap ด้วยเป็น Decentralized DeFi ด้วยจะเอาออกไปเทรดที่ Binance จะไปเทรดที่ Bitkub ออกไปเทรดที่ OKX ไม่ได้คุณจะเอาเงินออกไปที่ไหนไม่ได้ <laughs> เอาเงินออกไปจากระบบไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณจะกู้เงินไปแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยเอาก็แล้วแต่เพราะยังไงคุณก็โดนคุณก็เสียดอกอยู่แล้วนะคะดอกเบี้ยจะต้องจ่ายกลับคืนมาที่2ถึง 2.5% ใน7วันนี้นะคะถ้าคุณกู้ครบ7วันเอามาคืน7วันนี้คุณจะจ่าย 2% แต่ถ้าคุณเอามาคืนก่อนนะกู้ไม่ถึง7วันคุณเอามาคืนก่อนคุณจะเสียดอกเบี้ย 2.5% ดังนั้นคนส่วนมากเขาก็กู้เต็มแม็กเนาะเขากู้7วันแล้วก็เวลาที่เขาเอาไปเทรดเนี่ย เขาจะไปเทรดแบบ spot นะก็คือเขาจะไปเอาเงินของคุณนะไป swap เป็นเหรียญที่เขาคิดว่าราคามันจะขึ้นภายใน7วันนี้นะคะ สมมุติว่าเขาเอา USDT อันนี้เล่าละเอียดมากเลยนะนี่คือ คนที่มากู้นะ เขาเอาเงินคุณไปสมมติเขากู้ USDT คุณไปนะเขากู้ไปปั๊บเนี่ย เขาจะเอา USDT เนี่ยไป swap เป็นเหรียญอะไรดีนะที่เขาคิดว่าภายใน7วันนี้มันจะขึ้นสมมติแบบเอ้ย swap เป็น Ethereum ละกันนะเขา swap เป็น Ethereum แล้วภายใน7วันนี้เขารู้แน่ๆว่าเขาศึกษามาแล้วเขาดูตลาดเช็คข่าวมาอย่างดี ฉันเป็นคนเทรดฉันรู้ฉันรับความเสี่ยงเสี่ยงเนี่ยมันมีได้กับมีเสียนะ โอเคเอา USDT ไป swap ก็คือจริงๆถ้าบนกระดานเทรดทั่วไปก็คือซื้อนั่นแหละนะแต่บน DeFi เนี่ยคือมันเป็นการ swap ไงเอา USDT ที่กู้มาไป swap เป็น Ethereum แล้วถือ Ethereum ไว้แล้วปรากฏว่า Ethereum มันขึ้นนะราคามันขึ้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 นไป เขา swap กลับมาเป็น USDT คำว่าได้กำไรหมายความว่าถ้าเขากู้ไป500นะแล้วเขาได้กำไร เขา swap กลับมาเนี่ยเขาอาจจะได้มาเป็น 1,000 เหรียญอย่างเงี้ย เพราะว่าราคามันสูงขึ้นไง Ethereum ตอนแรกเนี่ยสมมติยกตัวอย่างนะใช้500 USDT ได้มา1 Ethereum ปรากฏว่าราคา1 Ethereum เนี่ยขึ้นไปเป็น 1,000 USDT เขาก็เลย swap กลับมาเขาก็เลย1 Ethereum กลายเป็น 1,000 USDT เขาก็เอา500เนี่ยกลับมาคืนพูพร้อมกับดอกเบี้ยแล้วก็เอากำไรกลับกระเป๋าไปใครทัน กด3มาก่อน ใครทันกด3มาก่อน นะเขากำไร เขาเอากำไรกลับกระเป๋าเขาเอาดอกเบี้ยนะเอาเงินต้นกลับมาจ่าย pool จบครบ7วัน happy นะ คนเทรดก็ happy นะคนปล่อยกู้ก็ happy นะแพลตฟอร์มก็ happy ใครเสียไม่รู้นะแต่ระบบนิเวศตรงนี้ happy โอเคไหมระบบนิเวศนี้ happy เพราะว่าคนที่กู้ไปเขาได้กำไรแล้วเขาก็เอากำไรกลับมาคืน pool พร้อมดอกผลแล้วคนปล่อยกู้ก็ได้กำไร ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเหตุการณ์มันกลับด้านล่ะ แล้วถ้าเหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคนที่มันกู้ไปมันเทรดเสียล่ะมันเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเทรดได้กำไรและชนะทุกครั้งนะคะ ระบบ Smart Contract เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนว่า เมื่อคนที่กู้ไปเนี่ย swap เป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้แล้วปรากฏว่าราคาเหรียญมันร่วงแล้วมันติดลบแล้วกำลังขาดทุนอยู่ Smart Contract จะยอมรับให้พอร์ตขาดทุนได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นไม่แน่ใจว่า 70% หรือเปล่านะคะ พอถึงจุดนั้นปั๊บมันจะตัดฉับทันทีแล้วมันจะดึงเงินต้นกลับนะดึงเงินต้นกลับหักดอกเรียบร้อยแล้วเอาเงินกลับพูแล้วก็เหลือเงินนิดหน่อยไว้ให้กับคนที่มาขอกู้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มาขอกู้จึงต้องฝากเงินเข้ามาก่อน เพราะถ้าคุณเทรดพลาดยังไงยังไงคุณก็มีเงินจ่ายดอกให้พวกเราใครทันกด4ยังไงยังไงถ้าเทรดพลาดก็มีเงินจ่ายดอกคืนมาให้เรา ดังนั้นเกมนี้ใครเสี่ยงคะ เกมนี้ใครเสี่ยงคะเราเสี่ยงไหมพวกเราเสี่ยงไหมคะ เกมนี้ใครเสี่ยงคะ เกมนี้คนเทรดเป็นผู้รับความเสี่ยงค่ะ แล้วถามว่าก่อนเทรดเขารู้ไหมคะว่ามันมีได้กับมีเสีย นักเทรดรู้ค่ะคุณไม่ต้องไปห่วงเขานะไม่ต้องห่วงฉันโอเคไหมห่วงตัวเองก่อน <laughs> ไม่ต้องห่วงฉันห่วงตัวเองก่อนโอเคไหมนะคะนักเทรดเขารู้ให้เขารับความเสี่ยงไปนะคะ คำถามคือทำไมเขาต้องอยากมากู้ที่ฟินทอสด้วยอ่ะ ทำไมเขาต้องอยากมากู้ที่ฟินทอสด้วยเพราะว่า ฟินทอสเนี่ยให้กู้ได้ประมาณ5เท่าของเงินที่ฝากที่อื่นไม่ได้กู้ได้เยอะขนาดนี้อย่างเก่งเนี่ยก็กู้ได้แค่เท่าตัวของเงินที่ฝากหรือไม่ก็2เท่าตัวนะคะ ทีนี้คนเทรดอ่ะ ถ้าคุณอยากให้พอร์ตใหญ่ๆยิ่งพอร์ตใหญ่เท่าไหร่กำไรยิ่งเยอะเนาะถ้าเทรดได้อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากมากู้กับฟินทอสอยากมาเทรดกับตรงนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นระบบนิเวศที่ win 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 situation นะคะ นะทีนี้อย่างที่บอกเนาะทุกอย่างเนี่ย smart contract ได้ถูกเขียนและคุมเอาไว้หมดแล้วนะคะ smart contract คุมเอาไว้หมดแล้วดังนั้น ถ้าคุณจะกลัวนะคุณไปกลัว smart contract คุณอย่างอื่นไม่ต้องสนใจหรอกอย่างอื่นคุณไม่ไปกลัวหรอกคุณไม่ต้องไปโอ้ย CEO เป็นใครก็ไม่รู้ปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะ story อะไรยังไงนะคุณไม่ต้องสนใจหรอกคุณสนใจเถอะเงินของคุณน่ะนะคะไม่ฉันแล้วดึกแล้วนะคะเฮ้ยแน่ใจนะว่าดึกแล้วไม่มีใครฉันนะ อาจจะมีก็ได้นะ นั้นเราไม่ยุ่งนะเราจะไม่ยุ่งนะไม่ใช่กิจของเรานะไม่ใช่กิจของเรา นะคะ แล้วลืมเลยว่าจะพูดอะไร นะคะ เงินของคุณนะฝากชีวิตไว้กับ Smart Contract ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอย่างอื่นเลยเนาะโอเคนะดังนั้นฟินทอสไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ฟันธงนะฟันธงกันตรงนี้นะว่าฟินทอสไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเงินเราไปแบบไปจ่ายคนใหม่อ่ะแล้วเงินที่เราชวนมาเงินของคนที่เราชวนมาก็ไม่ได้เอาเงินคนนั้นอะมาจ่ายเรานะแต่เขาเอากำไรอะกำไรที่ไปได้มาจากนักเทรดอะเอากลับมาแบ่งสรรปันส่วนพวกเราอีกทีนึงนะคะมันเป็นกำไรจริงๆนะแล้วในวันนี้ พวกเราอ่ะก็เปรียบเหมือนคนเหมือนเป็นเจ้าแม่เงินกู้เนาะเหมือนเราเป็นคนมาปล่อยกู้นั่นแหละแต่ว่าเราไม่ต้องไปตามทวงหนี้เราไม่ต้องไปจ้างคนใส่หมวกกันน็อกตามนะ smart contract จัดการให้เราหมดเลยนะคะ เราก็อยู่สุขสบายเนาะก็ปล่อยเงินกู้ไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็รับกำไรกันตรงนี้นะคะใครคิดว่าระบบแบบนี้ฟินบ้างกด5นะโอเคนะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะแล้วก็ระบบนิเวศชัดเจนนะคะ นะคะ ตรงนี้เนี่ยจบแล้วนะ แต่ว่าในส่วนของการแนะนำเนี่ยนะ ในส่วนของการแนะนำเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของค่าแนะนำซึ่ง Fintoch เนี่ยเขาจะจ่าย2ชั้นก็คือชั้นลูกกับชั้นหลานเนาะจ่ายชั้นลูกที่ 15% แล้วก็จ่ายชั้นหลานที่ 10% นะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะ 15% ที่จ่ายไม่ได้จ่ายจากเงินต้นที่ลูกคุณลงทุนนะ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยสมมุติว่าถ้าลูกคุณลงมา 10,000 ดอลลาร์เนี่ยนะ ถ้าลูกคุณลงทุนมา 10,000 ดอลลาร์เนี่ย 15% เนี่ย 15% ที่จ่ายเนี่ยถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย คือ 15% ของ 10,000 ดอลลาร์แต่ Fintoch ไม่ใช่ค่ะ Fintoch บอกว่าลูกของคุณลงทุนมา 10,000 ดอลลาร์นะคะลูกของคุณได้กำไรวันละ 1% นะ 1% ของ 10,000 ดอลลาร์เท่าไหร่คะใครคิดเลขเก่งๆ100 ดอลลาร์ไหม ลูกคุณได้วันละ100 ดอลลาร์ใช่ไหมคะ บริษัทบอกว่า จ่าย 15% ของกำไรลูกคุณค่ะ 15% ของ100เท่าไหร่คะ นั่นแปลว่าลูกคุณต้องมีกำไรก่อนนะคุณถึงจะมีรายได้นะ ไม่ใช่อยู่ๆจะหักเงินใครมาจ่ายนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องเอาไปทำกำไรก่อนค่ะถึงจะเอากลับมาจ่ายได้ นะ เงินทุกก้อนที่เข้ามาใน Fintoch เงินทุกดอลลาร์ทุกเหรียญที่เข้ามาใน Fintoch ต้องเอาไปสร้างกำไรก่อนถึงจะมาจ่ายได้ ดังนั้นเงินจะอยู่ครบหมดค่ะ เงินของทุกคนจะอยู่ครบหมดค่ะไม่สามารถที่จะหายไปไหนได้เลยเพราะว่าถ้านักเทรดเทรดเสียเขาก็ดึงกลับหมด <laughs> เขาก็ดึงเงินกลับภูหมดนะคะ เป็นกำไรล้วนๆที่เอามาจ่ายเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกคุณไปแนะนำใครมาอีกคนนึงนะคะลงไปอีก10,000 เหรียญค่ะหลานคุณนะหลานคุณลงมาอีก10,000 เหรียญบริษัทบอกว่าจะจ่าย 10% ค่ะ 10% นี้นะคะ 10% นี้นะ จ่ายจากกำไรของหลานเนาะนะคะหลานได้วันละ100 เหรียญใช่ไหมคะ คุณได้ 10% ของหลานก็วันละ10 เหรียญนั่นเองนะคะแผนก็จะมีเท่านี้นะแผนจะมีเท่านี้แต่จริงๆพวกเราทำงานกันจริงๆอะ เราไม่กินเงินใครเนาะเรามีการวางกระเป๋าด้วยนั่นอันนี้ก็ไปคุยกับผู้นำในสายเราเองเนาะเพราะว่าพวกเราอยากให้เงินของพวกเราอ่ะมันเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยตัวของเราเองนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็น volume มันก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งอะไรใดๆตรงนี้ไปคุยกับคนที่ชวนท่านมากันเองเนาะเราจะไม่ลงลึกในตรงนั้นนะคะวันนี้เนี่ยที่มาให้ข้อมูล แค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าขอย้ำอีกครั้งว่าแหม่มอนันตาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มาลงทุนนะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องราวพวกนี้มาแล้วเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ต่อให้จะจ่ายมากแค่ไหนแหม่มจะรวยแค่ไหนแหม่มไม่เอาเงินคนอื่นแหม่มไม่เอานะคะแหม่มจะทำ แพลตฟอร์มที่มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เท่านั้นแล้ววันนี้ โมเดลของ Fintoch อ่ะมันเป็นโมเดลที่เอาเงินพวกเราไปทำกำไรก่อนถึงจะกลับมาจ่ายเราได้ซึ่งมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่อันนี้แหม่มเอานะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ Smart Contract ทั้งหมดซึ่งตรงนี้โปร่งใสและตรวจสอบได้จริงๆนะคะเราก็ถือว่าเราก็ลงทุนแล้วเราก็นอนหลับในระดับหนึ่งและเราเองเนี่ยเป็นคนกำกุญแจและควบคุมเงินของเราเองทั้งหมดไม่มีคนอื่นเลยนะคะแบบนี้ซื้อนะคะแบบนี้โอเคนะคะถ้าโมเดลแบบนี้บอกว่าโอเคเลยเนาะส่วนอื่นใดๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มความน่าเชื่อถือต่างๆคุณสามารถ search ได้ใน YouTube search ได้ในอินเทอร์เน็ต Google เราไม่ได้มุดดินทำไม่ได้ปิดหน้าปิดตาทำเปิดเผยตัวตนทุกอย่างประกาศให้โลกรู้ได้ว่าฟักทำ Fintoch แต่ไม่ได้โพสต์เฟซเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าส่วนตัวทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะนะแต่ว่าใครมาถามก็บอกว่าทำ Fintoch นะคะแต่ว่าจะอยู่สายไหนอะไรยังไงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ โอเคในส่วนของตรงนี้ไม่ทราบใครมีคำถามไหมคะ มีใครจะพิมพ์คำถามเพิ่มเติมมาไหมเนาะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะได้รู้จักกับ ผู้ที่เป็นผู้ที่แนะนำแพลตฟอร์มนี้ให้แหม่มอนันตาได้รู้จักเนาะก็ต้องบอกเลยว่าแหม่มอนันตาเนี่ยก็ไม่ได้จะเปิดใจอะไรง่ายๆเนาะก็ไม่ได้ง่ายเลยที่จะเปิดใจอะไรง่ายๆแบบนี้แต่ว่า ด้วยความที่ แอดมินท่านนี้นะคะก็ศึกษามาลึกพอสมควรแล้วก็ เรียกได้ว่าเราถามเข้าไป 2-3 คำถามเนี่ยแล้วมัน make sense คือต้องบอกว่าเวลาแหม่มไปเจอแพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะถามอยู่ 2-3 คำถามเท่านั้นน่ะ ถ้าตอบไม่ได้หรือตอบมาคือไม่ต้องมาตอบอะไรลึกๆหรอกนะไม่ต้องมาตอบเทคโนโลยีอะไรหรอกนะแหม่มถามคำถาม ที่มันธรรม